กราบสวัสดีทุกท่านนะคะเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องสวยพาซวย V2 นะวันนี้ก็จะมาลุยเกมสาวถ้ำกันต่อนะคะ วันนี้สวยก็พกทุนมา 28,160 บาทกรุบๆเด้อขออนุญาตเล่นที่ bet สูงหน่อยแล้วกันนะคะ bet 100 บาทไปเลยโอเควันนี้นะคะก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ติดตามกันด้วยนะคะเป็นช่องสำรองของหมวยเองนะ ช่องหลักของหมวยก็แค่เปลี่ยนข้างหลังจาก V2 เป็น V1 แค่นั้นแหละฝากไปกดไลค์กดติดตามช่องหลักกันด้วยโอเค ไม่รีรอช้าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะกดเทอร์โบไปเลย auto 10 ครั้งก่อนเขาเรียกว่าลองเชิงลองเชิง อีสาวท่านนี่ก็เล่นหนักกูหนักอยู่นะ โอเคมาแบบกระปิบกระปอยแตกน้อยแต่แตกนะ ยักษ์เขียวไม่มา โอเค เชิงมันเหมือนจะให้หน่อยๆก็คือต้องเพิ่ม bet แล้วก็เพิ่ม auto ด้วยไปอีกไปอีก เจอ scatter เข้าตอนดอก bet 200ทีนะมึง ยังไง แตกหนึ่ง ดอก นี้ไม่มา มาแต่2ตัวว่ะเดี๋ยวหงุดหงิดนะขอใช้เงินแก้ปัญหาสัก scat เอ้ยเขาเรียกว่าซื้อ free spin สัก10,000เดี๋ยวเจอเดี๋ยวก่อน แรงมาก scatter เกมนี้4ตัวนะคะทุกคน ก็คือมาแค่2มาทำเบื้อกหาเลย โอ้โหแรงกว่านะคะอีกแถวเดียวนะเมื่อกี้ไม่งั้นนี่รวยตายห่าแล้วตอนนี้ อุ๊ยวายมาอย่างนี้สวยดิ แตกไปเลย960เมื่อกี้มาเท่าไหร่วะ 28,000 โอ้ยอีกตัวเดียวยังไงล่ะโชว์ไปสิสาวถ้ำลูกแม่ แตก ไปต่อที่ bet 400กันไปเลยนะคะ อุ้ย auto สัก50 52มา 20,000พอดีมายังไงอะมึงกับกูอะเอาดิ ว้าย แตกเฉย scatter 400ไม่ใช่ได้ง่ายๆนะคะไม่มีให้ซื้อนะบอกก่อน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้นะบอกก่อนเลย bet 400กรุบๆนะคะ เอ้า แรงกว่าเข้า scatter แต่ไม่แตกให้คุณเลยดู ขอนิดนึงได้ไหมล่ะ โอ้โหเกินไปอะ Bet 400แตกมา520เข้า scatter เขาก็รู้หมดว่าเกมนี้เกลือนะคะ 1,900แล้วตอนนี้อีกหนึ่งครั้ง 7,520มันต้องอย่างงี้ดิ เฮ้ยเอาว่ะ เดี๋ยวก็หาว่ากูยูเทพอีกถ้ามาเข้า scatter อีกรอบนึงเนี่ย ไม่แตกไม่เป็นไร 9,400 ไม่ได้ซื้อ free spin ด้วยนะ โคตรสุดอะ กำไรวันนี้นะหมื่นนิดๆแล้วนะจริงๆนะพอดีกว่าแต่ว่าเราแบบยังไม่พอไง ขออีกนิดนึงแล้วกัน ไม่หมดไม่เลิกไม่หมดไม่เลิกเคยได้ยินปะ เรามันก็ไม่ใช่คนขี้ป๊อตไง เล่นต่อยาวๆ จาก 28,000นะเมื่อกี้ได้ 33,000นะสุดจัดเกือบหมื่น bet 400อะ น่าจะสูงสุดแล้วนะน่าจะสูงสุดละ แต่ถือว่าได้น้อยนะคะเมื่อกี้ที่เข้า scatter อะจริงๆมันควรจะได้หลายหมื่นมากกว่านั้นเนาะสงสัยมันกลัวว่ะมันกลัว bet สูงว่ะ โอ้โห 5,500เกิดอะไรขึ้นเกม bug หรอยังไงเอ่ยรางวัลก้อนโตไปดีดอกนี้ดอกเดียวเท่าไหร่ 12,000นะเยอะกว่ากูเข้า scatter เมื่อกี้อีกยังไงอะ ควรพอหรือไปต่อดี ควรพอหรือไปต่อดี มันต้องไปต่อแล้วป้ามือมันกำลังขึ้นนะ10มา แตกไปอีกหนึ่งค่ะ สาวถ้ำมันแจกไว้เวลาเนี้ย 2 ทุ่มนะคะเวลา 2 ทุ่มนะใครอยากลองเล่นสาวถ้ำก็ไป แตกได้นะลองเล่นตามได้นะ แตกดีอยู่เด้อตะกี้ก็ได้กำไรประมาณ 10,000 เด้อแต่ว่าไม่ยอมหยุดไง โอ้โหเจอไปเลย6 แถวนะคะแต่เสียดายเป็นตัวเล็กเนาะถ้าตัวใหญ่นี่แหม เฉียดหมื่นอยู่นะ วู้ฮู้ไปต่ออีกสักนิดก็แล้วกัน สัก30 ครั้ง มันคือ bet สูงสุดแล้วถูกปะ มันถูกแล้วนะ bet สูงสุดแล้วนะ อีกสัก30 ครั้งกำลังพอดีนะคะป่ะ โอเคเจอไปเลยดอกเดียว 3,840 บาทเฮ้ยแม่งมาว่ะสาวถ้ำเวลานี้แม่งมานะ ไปตามกันได้นะคะเกมนี้ โอเค เจอยักษ์เขียวเข้าไปโอ้โหเจอไปอีกตัวเพลงล้วนๆนะคะโอ้โห พากไม่ทันแตกจนแบบพากไม่ทันอ่ะ ผิดกับเพลงเกมพูดจิ๋วมากเมื่อกี้ แตกแบบพากไม่ทันเกมพูดจิ๋วนี่คือไม่แตกจนไม่รู้จะพากอะไรอ่ะ สุดจัดเกมนี้สุดจัด เคมาแถวแรกโอ้โห โคตรเอาเลยว่ะ 45,000 45,000แล้วจาก 28,000จาก 28,000สู่ 45,000อุ้ยคูณ7แล้วค่ะตอนนี้โอ้โหคูณ7นะจบที่คูณ7เกือบละเกือบละเกือบจะ50,000ละขอจบที่50,000ได้ไหม ขอจบที่50,000ได้ไหม อุ๊ย scatter ได้ลุ้นอีกแล้วนะคะตอนนี้ ยังไงอะมาหรือเปล่าโอ้โหเดี๋ยวก็หาว่ากูตัดต่ออีกแล้ว โอ้ยอีดอก5ตัวเลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวก็หาว่ากูยุทธเทพอะไรอีกอะบ้าหรือเปล่าไปดูคลิปก่อนๆได้เลยนะ กักเกลื่อนมากอะ ไปดู V1 ก็ได้นะคะพูดจิ๋วนี่แบบอยากจะบ้าตายรายวัน โอ้โหโคตรสุดอะ bet 400ด้วยอะ scatter 5ตัว แตกไปอีกหนึ่ง 5,360 ขอ50,000นะตอนนี้จะเฉียด60,000แล้วนะ โอ้ยสุดจริง2 ทุ่มนี่พูดจิ๋วอะ สาวถ้ำนี่กำลังมาเลยว่ะ จาก 28,000สู่ 53,000นะจ๊ะตอนนี้นะจ๊ะ มันต้องอย่างนี้ดิมีทุนต่อในการเล่นเกมต่อไปนะ ที่สุดที่สุดสุดท้ายและท้ายสุดไม่แตกนะคะว่าวไปเลยหนึ่ง 8,640 บาท ก็ถือว่ากำลังดีอีก6ครั้ง ส่งท้ายอีก3ครั้งสุดท้าย ยังไงยังไง1ครั้งโอเคไม่แตกไม่เป็นไรนะคะโหวันนี้กำไรกรุบกรุบเท่าไหร่วะเนี่ย 20,000ใช่ปะ กำไร 20,000 กรุบกรุบนะคะพกมา 28,000 ตอนนี้มี 52,000ไม่ได้ตัดต่อนะทุกคนเล่นจริงเจ็บจริงนะ ไม่เคยตัดต่อนะบอกก่อน โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ